อันเนี้ยเป็นระบบเซ็นเอกสารออนไลน์ โอเคนะ ขั้นตอนอาจจะมีดังนี้หนึ่งแอดมินจะเป็นคนกำหนดทุกอย่างก่อน โอเคนะแอดมินจะเป็นคนกำหนดทุกอย่างก่อนอ่ะเข้ามาดู อย่างแรกเลยขั้นตอนแรกเราต้องเข้าไปที่แอดมินก่อนอ่ะเข้าไปที่แอดมินถามว่าแอดมินกำหนดอะไรบ้างอ่ามาดูที่แอดมินมีจะมีอะไรบ้างจัดการแผนก เพราะว่าเราใช้ในบริษัทใช่ไหมใช้ในองค์กรอ่าต้องมาดูก่อนว่ามีแผนกอะไรบ้าง ที่สร้างไว้แล้วก็มีแผนกอะไร มีไอทีกับ manager ผู้จัดการ ถ้าเรามีแผนกเพิ่มล่ะ ก็กดเพิ่มแผนกไป เช่น accounting โอเคนะ accounting ถ้ามีแผนกอะไรเพิ่มแล้วก็เพิ่มแผนกไปก่อนเรื่อยๆอ่าเพิ่มแผนกก่อน ขั้นตอนต่อมาก็คือ จัดการผู้ใช้งานก็คือ user ตอนนี้เราใส่ user ไปแล้ว ทั้งหมดสาม user ถ้าไม่รวมแอดมินก็มีอะไรบ้าง มีพนักงาน โอเคนะ user พนักงานทั่วไป user ที่เป็นผู้จัดการ user ที่เป็นเจ้าของบริษัท สมมุติว่ามีทั้งหมดสาม user นี้ เราสามารถเพิ่ม user โดยการเพิ่มพนักงานทีละคนได้ ใส่รหัสพนักงานลงไป เลือกแผนกที่ user คนนั้นอยู่ ใส่ชื่อลงไป เช่น นายบัญชีการเงิน ต่อมาใส่อีเมลเขาลงไป ทำไมต้องใส่อีเมลด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่มีการส่งเอกสารกันเนี่ย จะมีการแจ้งเตือนไปผ่านอีเมล อ่ะสิทธิ์ของ user เนี่ยเป็นอะไร เป็น user เป็นแอดมินเขาเป็นผู้ใช้งานทั่วไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเป็น user ต่อมากำหนดรหัสผ่าน กดบันทึกข้อมูล โอเคไหม ตอนนี้ก็มี user แล้ว เราสามารถเพิ่ม user ทีละคน หรือว่าเพิ่ม user แบบหลาย ๆ คนได้โดยผ่านเขาเรียกว่า ซี เอส วี ก็คือ dump เข้าไปเลย เนี่ย ตัวนี้สามารถ dump เข้าไปได้เลย ต่อมาตั้งค่า เอส เอ็ม ที พี เอส เอ็ม ที พี คืออะไร ก็คือตั้งเซิร์ฟเวอร์เมล เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่มีการส่งเอกสาร จะมีการส่งไปหาอีเมลคนนั้น เช่น เช่น พนักงาน ส่งเอกสารไปให้ผู้จัดการเซ็น อีเมลจะถูกส่งไปหาอีเมลของผู้จัดการ ว่า เฮ้ย ผู้จัดการมีอีเมลเข้ามานะ มีเอกสารที่ต้องเซ็น ต้องเข้าระบบไปเซ็นเอกสาร เข้าใจใช่ไหมอ่ะประมาณนี้ ต่อมาเราเราส่งเอกสารจริงๆอ่ะออกจากระบบก่อน ต่อมาเข้า user พนักงานทั่วไป พอเข้า user พนักงานทั่วไปปุ๊บเห็นไหมว่ามีเมนูไม่เหมือนกัน แอดมินก็จะอีกเมนูหนึ่ง user ก็จะอีกเมนูหนึ่ง ต่อมา user เนี่ยจะมีจะมีข้อมูลเหมือนกันหมดเลยนะมีเมนูเหมือนกันหมดเลยมาดูทีละอันนะ ลายเซ็นของฉัน สามารถสร้างลายเซ็นของตัวเองได้โดยการวาดลายเซ็นลงไปหรือว่าอัปโหลดรูปลงไป ถ้ามีรูปลายเซ็นก็คืออัปโหลดรูปลงไปเลย ถ้าจะวาดลายเซ็นเองก็สามารถวาดลายเซ็นเองได้อ่ะเช่น สมมติว่าวาดใหม่ สมมติวาดใหม่ อ่ะนี่คือลายเซ็นวาดใหม่เสร็จแล้วกดบันทึกลายเซ็น ลายเซ็นใหม่ก็ถูกบันทึกไปแถบแบบนี้ หรือว่าจะอัปโหลดรูปลงไปก็ได้ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลส่วนตัวสามารถมาเป็น password ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น กล่องขาเข้าเอกสารถ้าเรา ถูกส่งเอกสารมาให้เซ็นเพราะว่าคนส่งเอกสารก็เป็นคนเซ็นได้เหมือนกันถ้ามีเอกสารเข้ามาให้เราเซ็น อ่า อ่าแต่ตอนนี้เราจะเป็นพนักงานทั่วไปเพื่อเอาเอกสารให้คนอื่นเซ็น มาดูนะ ต่อมาคือขั้นตอนการสร้างเอกสาร อย่างแรกเลยคือสร้างเอกสารขึ้นมาก่อน อ่าชื่อเอกสารต่อมาคืออัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ลงไป สมมุติว่านี่คือไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราต้องใช้ ใช้เซ็นเอกสาร มีลายเซ็นคนที่หนึ่งลายเซ็นคนที่สองแล้วก็ลายเซ็นคนส่งเอกสารก็คือเราเอง เราต้องเซ็นก่อนถูกไหมอ่าเราต้องเซ็นก่อน ตรงนี้ก็คือวางลายเซ็นของตัวเองกดวางลายเซ็นของตัวเองลงไป ลายเซ็นก็จะโผล่ขึ้นมาเราก็เลื่อนวางได้แล้วว่าจะวางไว้ตำแหน่งไหน อ่าเห็นไหมวางแล้วนะ ตรงนี้สามารถย่อขยายลายเซ็นได้ ว่าจะเอาใหญ่เล็กขนาดไหน สามารถย่อเล็กขยายใหญ่ตรงนี้ได้อ่าสมมติว่าเราย่อให้เล็ก เห็นไหมมันก็เล็กเหลือจิ๋วเดียวเนี่ยแค่นี้เองมองไม่เห็นเลย เราเพิ่มขยายใหญ่อ่ามันก็จะใหญ่ขึ้น อ่าประมาณนี้นะ ต่อมา เรามาเลือกว่าใครต้องเซ็นบ้าง เราสามารถเลือกได้ว่าใครต้องเซ็นเอกสารนี้บ้าง อ่าสมมติว่าเราต้องเซ็นเอกสารบ้างมีผู้จัดการ เป็นคนเซ็นที่หนึ่งคนที่หนึ่ง โอเคนะผู้จัดการเนี่ยเป็นคนเซ็นคนที่หนึ่งกดบวกไป คนเซ็นคนที่สองคือเจ้าของบริษัทกดบวกไป ถ้าเราใส่อย่างนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเจ้าของบริษัทสามารถเซ็นคนแรกได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้ เพราะว่า เจ้าของบริษัทเนี่ยจะเซ็นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อผู้จัดการเซ็นมาก่อนแล้ว ต้องเซ็นตามเลย ลำดับลำดับตำแหน่งที่เราวางไว้ เราสามารถเลือกได้ว่าใครเซ็นก่อนโอเคนะ เสร็จแล้วเรากดคำว่าอะไร ยืนยันการส่งเอกสาร พอเรากดไปปุ๊บ เอกสารเนี่ยจะถูกสร้างแล้วก็ส่งไปยังลำดับที่หนึ่งก็คือใคร ผู้จัดการ โอเคนะ แสดงว่าเอกสารเนี่ยถูกส่งไปให้ผู้จัดการเซ็น แล้วก็ส่งถูกเลยส่งแจ้งเตือนไปทางอีเมลของผู้จัดการด้วย มาดูที่อีเมลเห็นไหม อีเมลเข้ามาที่อีเมลของผู้จัดการ เรียนคุณผู้จัดการทั่วไป คุณได้รับมอบหมายให้ลงนาม จากใครเอกสารเลขที่เท่าไหร่ เห็นไหมเข้ามาแล้ว นี่คือระบบ อ่าต่อมาผู้ส่งเอกสารนะครับ มันจะมี progress ขึ้นมา เห็นไหมว่า ติดตามเอกสารเนี่ย progress เนี่ยมันคืออะไร กำลังรอเอกสารคนเซ็นอยู่เห็นใช่ไหมคนเซ็นคือใครบ้าง มีผู้จัดการทั่วไปกับเจ้าของบริษัท เห็นไหมว่า progress มีขึ้นมาว่ายังไม่ได้เซ็นสักคนเดียวเลย มีเซ็นแค่คนเดียวก็คือเราที่เซ็นไปแล้วเมื่อกี้ อ่าต่อมาเราออกจากระบบ ไปที่ user ของใคร user ของผู้จัดการทั่วไป ผู้จัดการทั่วไปก็จะเจอเอกสารขาเข้าขึ้นมาเห็นไหมหนึ่งกล่องอัน มีใบอะไร ใบอนุมัติที่พนักงานทั่วไปส่งมาให้เมื่อกี้ วันนี้คือวันที่สิบหกธันวา ตรงเป๊ะกดไปที่ลงนาม เห็นไหมมีเอกสารมีลายเซ็นของคนแรกอยู่เห็นใช่ไหมที่ส่งมาตั้งแต่แรก ต่อมาผู้จัดการ จะเซ็นเอกสาร มีอยู่สองแบบก็คือ เซ็นได้เลยหรือว่าตีกลับ สมมติว่าเอกสารเนี่ยมันผิด ผู้จัดการดูแล้วว่าเฮ้ยผิดว่ะต้องตีกลับ ก็กดคำว่าตีกลับ แล้วก็เขียนว่าตีกลับเพราะอะไร พอเรากดคำว่าตีกลับเกิดอะไรขึ้น ลายเซ็นหายไปเลย ไม่ให้เซ็น เพราะว่ามันต้องถูกตีกลับ แต่สมมติว่าเอกสารนี้ถูก สมมติว่าเอกสารถูกนะ ก็กดไปที่ลายเซ็นของตัวเอง แล้วก็ประทับตาลงไป เพิ่มลายเซ็นใหญ่หรือเล็ก แบบนี้ สามารถคอมเมนต์ได้ อ่า เช่นลายเซ็นเสร็จแล้วใช่ไหมสมมติว่าอาจารย์จะคอมเมนต์ว่า อาขีดอ่ะสมมติว่าจะขีด หรือว่าคอมเมนต์ อ่า ก็แล้วแต่จะทำอ่า เสร็จแล้วกดยืนยันลงนาม พอกดยืนยันลงนามปุ๊บ เอกสารหายจากขาเข้าเลย เพราะว่าเราลงนามไปแล้ว เข้าใจใช่ไหม ต่อมาเนี่ย อีเมลขาเข้าส่งไปหาใคร ส่งไปหาคนต่อไปก็คืออะไร เจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทขึ้นมาว่า เฮ้ย เมื่อกี้ผู้จัดการอ่ะเซ็นไปแล้ว ต่อไปถึงคิวใคร คิวของ เจ้าของบริษัทเซ็น ต่อมาเราเข้า user ของเจ้าของบริษัท เจ้าของเอกสารก็เจอ เอกสารขาเข้า อ่ากดลงนาม เห็นไหมมีเอกสารของคนที่อะไร คนที่หนึ่ง เอกสารของคนที่สอง เอกสารของเราก็คือคนที่สามที่ต้องเซ็น อ่าใส่เข้าไป สมมติว่าจะคอมเมนต์ด้วย บอกว่า คอมเมนต์ว่าผมอนุมัติ อ่าสามารถเขียนลงไปได้ด้วย แล้วก็ขีดลงไปได้ด้วยว่า โอเค เห็นปะ ถ้าถ้าเขาไม่อยากเซ็นอย่างเดียวไง ในกรณีที่เขาไม่อยากเซ็นอย่างเดียวเขาอยากจะพิมพ์คอมเมนต์อะไรลงไปด้วยกับเอกสารอันนั้นหรือจะขีดเขียนอะไรลงไปด้วยนึกภาพออกใช่ไหมอาจจะเน้นคำนี้หรือว่าจะ mark วงกลมในเอกสารนะ พอเสร็จแล้วทำไงกดยืนยันลงนาม เสร็จแล้วเนี่ยอีเมลจะส่งไปหาใคร ไปหาคนส่งคนแรก คนส่งคนแรกก็จะได้ได้อีเมลบอกว่าเอกสารได้รับการลงนามครบถ้วนแล้ว เข้าใจใช่ไหม อ่าเอกสารได้ลงนามครบถ้วนแล้วต่อมาเราเข้าไปที่ user ของ พนักงานคนแรกที่ส่งเอกสาร พนักงานคนแรกที่ส่งเอกสารเข้ามาปุ๊บมาดูที่กล่องอะไร เอ้ยมาดูที่เมนูติดตามเอกสาร เขียนมาว่าไม่มี progress แล้วเพราะว่ามันเสร็จสิ้นแล้วไปที่ complete อ่ากดวิวดู เห็นไหมเอกสารเซ็นครบสามคน พอเอกสารเห็นแล้ว ตรงนี้เห็นมีนะซ้ายมือจะมีไทม์ไลน์ด้วย ว่าใครเซ็นแล้วบ้างเซ็นแล้วเซ็นแล้วเซ็นแล้ว เห็นไหมมีไทม์ไลน์ให้เห็นด้วย เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลด พี ดี เอฟ เห็นไหม ก็เอาไฟล์เนี่ยไปปริ้นใช้งานต่อได้เลยเพราะว่าเซ็นครบสามคนแล้ว นี่ก็คือจบ วิธีการทำงานระบบเซ็นเอกสารออนไลน์